ช่วงเวลาก่อนนอนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากนะคะ ที่จะส่งผลว่าเราจะนอนหลับยากหรือง่าย หรือว่าจะนอนหลับสนิทหรือไม่นะคะ โดยถ้าหากว่าช่วงเวลาก่อนนอนของเราเนี่ยเราดูหนังดูละครหรือดูข่าว ที่เป็นการกระตุ้นอารมณ์ ไม่ว่าจะกระตุ้นอารมณ์ตื่นเต้น โกรธ กลัวหรือว่าเศร้าเนี่ยอารมณ์ต่างๆเหล่านี้จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ชื่อว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะซึ่งเมื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยถูกหลั่งออกมาแล้วเนี่ยร่างกายจะเกิดการยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ซึ่งโดยปกติแล้วเมลาโทนินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่งออกมาในช่วงเวลาก่อนนอน เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกง่วงแล้วก็นอนหลับได้สนิทขึ้น ดังนั้นหากฮอร์โมนคอร์ติซอลถูกหลั่งออกมาแล้วฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยถูกยับยั้งเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกนอนหลับยากแล้วก็นอนหลับไม่สนิทได้ แล้วก็อาจจะส่งผลเสียทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาอีกมากมาย เพราะว่าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการชะลอวัยอีกตัวหนึ่งนะคะ ดังนั้นแล้วหมอแนะนำว่าในช่วงเวลาก่อนนอนนะคะ โดยเฉพาะประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ยเราควรที่จะงดการดูหนัง ดูละคร ดูข่าว หรือว่าการเล่นโซเชียลมีเดีย แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ง่วงเนี่ยเราอาจจะหากิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาเบาๆนะคะ หรือว่าการฟังเพลงบรรเลงที่มีจังหวะช้าแล้วก็ผ่อนคลาย และที่สำคัญก็คืออาจจะต้องปิดไฟให้สนิทนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมร่างกายเนี่ยให้เข้าสู่ภาวะนอนหลับได้ง่ายขึ้น แล้วก็หลับได้สนิทมากขึ้นค่ะ